สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับวันนี้ศึกสายเลือดลูกผู้หญิงของนางบุญลานีชื่อฮุนลานีแล้วก็ลูกที่ติดจากบุญลานีคือผู้ชายก็คือนายฮุนมาเน็ตไอ้สองคนนี้ลูกติดแม่เป็นลูกที่เกิดจากผัวเก่าบุญลานีก็มาหลอกไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนเซนก็ผอมๆแห้งๆตาก็เสียไปข้างนึงตาบอดก็หาเมียลำบากดำจมูกนะเขาเรียกว่าดั้งหักในก็เจอไอ้นี่ก็อวบขาวไงก็ว่าแปะแปะเชียร์แปะชีชีเอาแม่งสักทีวะตอนที่เอากันก็ไม่รู้ว่ามีลูกติดพอไปเอากันมาเสร็จแล้วหอบเสื้อผ้ากันมาอยู่เขมรติดลูกมาด้วยที่แรกก็พามาไอ้ฮุนเซนก็ถามว่านี่ใครเนี่ยไอ้บุญลานีก็บอกอ๋อหลานข้างบ้านพ่อแม่เขาตายหมดแล้วเราก็รับมาเลี้ยงไงฮุนเซนแม่งเชื่อสนิทเลยบอกว่าหลานข้างบ้านเขามีแต่ป้าข้างบ้านไอ้สัตว์นี่หลานข้างบ้านเลี้ยงไปเลี้ยงมาทีนี้เด็กมันพูดชัดไงแม่แม่ไอ้ฮุนเซนก็เอาแล้วไงไอ้สัตว์เฮ้ยตกลงยังไงไอ้ฮุนลานีก็บอกอ๋อลูกเราเองแหละเกิดจากผัวเก่า <laughs> รับสารภาพซะแล้วงั้นนะเพราะอยู่ด้วยกันแล้วไงไล่บุญลานีนี่แม่งแสบเหมือนกันนะครับพอตอนไอ้ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีสาวๆไอ้ฮุนเซนก็มันก็ผู้ชายอะอายุ 40-50 ก็อยากกินเด็กไปเอานักร้องในเขมรทำเมียคุณรู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นอีนักร้องกำลังถือไมค์ไฟส่องหน้ากำลังร้องเพลงโจ๊ะโจ๊ะกันอยู่ดีๆลูกแม่งวิ่งเข้ากลางกระบาลตายคาเวทีเลยและที่สำคัญที่สุดเขารู้กันทั้งบางเลยว่าอีบุญลานีเป็นคนสั่งนี่คือความโหดร้ายไอ้ฮุนเซนจากนั้นมาปรารถนาตัวเองเลยบอกกูจะไม่ออกจากบ้านยกเว้นกูจะไปตีกอล์ฟแล้วก็ประชุมเพราะแม่งกลัวเมียเยี่ยมกลางคืนนอนอยู่เป็นไงปืนลั่นขึ้นมาบอกอ๋อนอนละเมอจ้ะไม่มีอะไรเอาตายแล้วเหรอ <laughs> พอตายแล้วเป็นไงลูกชายกูก็ขึ้นไงมันจะมีบุญลานีกับฮุนลานีนะไอ้บุญลานีนี่คือลูกสาวคนโตพี่สาวคนโตไอ้ฮุนมาเน็ตคือลูกชายคนที่สองแต่ไอ้บุญลานีคือลูกชายคนที่สี่แล้วมันมีลูกชายคนที่สามที่เป็นผู้บัญชาการข่าวกองเขมรไอ้คนนี้กับไอ้ฮุนลานีหัวล้านไอ้สองคนนี้พี่น้องเกิดจากฮุนเซนเนี่ยมันไม่ชอบไอ้ฮุนมาเน็ตเพราะมันเป็นลูกต่างพ่อแล้วมันก็เกลียดแม่มันเพราะแม่มันเอาไอ้ฮุนมาเน็ตขึ้นไอ้ฮุนเซนก็ต้องเชื่อศึกสายเลือดกำลังจะเกิดขึ้นและถ้าวันนี้มันปั่นกระแสเยาวชนคนในชาติมันติดไอ้ฮุนมาเน็ตอาจจะกระเด็นและไม่มีตำแหน่งใดๆทางการเมืองอีกเลยแต่อยู่ที่ว่าอีองค์ไทเฮาเนี่ยจะว่ายังไงแต่ผมดูเกมแล้วงานนี้เนี่ยถ้าไทเฮาไม่ตายซะก่อนนะไอ้ฮุนมานีไม่ได้ขึ้นฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไอ้ตระกูลนี้มันจะฆ่ากันเองเพราะมันเป็นเวรกรรมที่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยเคยเป็นเขมรแดงแล้วไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรมาก่อนนี่คือสิ่งที่ฮุนเซนลำบากใจที่สุดก็กะว่าจบงานนี้แล้วฮุนเซนก็จะตายตาหลับที่ไหนได้ยังไม่ทันหลับตาเดี๋ยวก็ตายและจุดจบผู้นำพวกนี้แต่ละคนไม่มีจบสวยสักคนไอ้นี่มันอยู่เขมรมันชื่อซัดดัมฮุนเซนและลูกชายของซัดดัมฮุนเซนสองคนเนี่ยถูกลอบสังหารโดยคนใกล้ชิดทั้งหมดอาเซียนเขาไม่เอาเขมรแล้วนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่ฮุนเซนรู้ที่ฮุนเซนทำมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนที่เขาจะไปฮุบและเขาก็จะสถาปนาตัวเองหรือพูดง่ายๆอีกในหนึ่งก็คือปราบดาพิเศษขนาดโคตรพ่อโคตรแม่งฮุนเซนที่ตายหานะเหลือกระดูกก็ป่นหมดแล้วยังไปตั้งยศเป็นออกยานู่นออกยานี่เป็นพญานู่นเป็นพญานี้เต็มไปหมดเลยคือมันตั้งโดยที่ไม่ต้องสนใจเจ้าอ่ะนี่คือเวรกรรมของคนเขมรเริ่มตั้งแต่ตระกูลนโรดมที่ไปกวักมือเรียกฝรั่งเศสเข้ามาหลังจากนั้นก็มาแทงคนไทยมาหักหลังคนไทยมาเนรคุณคนไทยแม้กระทั่งเจโมนิกที่เคยกล่าวขอบคุณในหลวงของเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันรู้ว่าประเทศมันกำลังจะมีปัญหากับไทยแทนที่มันจะออกมาห้ามมันเสือกเอาเงินไปสนับสนุนเห็นไหมครับแสดงว่าอีเจนี่ก็เนรคุณแผ่นดินไทยเหมือนกันไปดูตามโลกโซเชียลเลยครับมันยังมีคลิปเสียงของมันอยู่เลยที่มันบอกขอบคุณในหลวงของเราขอบคุณพระราชินีเราที่ช่วยเหลือคนเขมรในยามที่นายฮุนเซนพาเวียดนามเข้ามายิงถล่มเข้ามายึดพนมเปญเวียดนามแม่งก็กวาดล้างทั้งเมืองเลยคนเขมรเกือบ 400,000 คน ต้องอพยพจากประเทศตัวเองมาอยู่ในไทย ถึงเขาเรียกอะไรไอ้เขมรอพยพไงแล้วในหลวงเราทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินหลายล้านบาทในยุคเขมรแดงนั่นนะในหลวงร.9เราเนี่ยหลายล้านนะครับเช่าเต็นท์แล้วก็เอาอาสาสมัครเอาทหารจ่ายเบี้ยเลี้ยงซื้อยาประชาชนคนไทยเห็นข่าวเขมรอพยพมาสงสารแจกเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอาไปใส่พระราชินีพระพันปีหลวงเราทุกวันนี้ทรงเสด็จไปดูด้วยตาตัวเองเลยบอกโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างงี้วะเนี่ยเราสร้างเต็นท์มีข้าวให้มันกินงานไม่ต้องทำนั่งเลี้ยงมันแดกให้มันเปลืองข้าวสารให้มันผานข้าวสุกซื้อยาซื้อเวชภัณฑ์ซื้อน้ำดูแลมันอย่างดีทหารพรานของเราทหารไทยเราก็จับไอ้วัยรุ่นของพวกมันไอ้พวกหนุ่มๆชายฉกรรจ์เอามาฝึกเสร็จเราแจกอาวุธและพามันไปรบทวงพนมเปญคืนเรารบจนเวียดนามแพ้ต้องถอยหลังออกไปมันได้พนมเปญคืนมาเราพาคนของมันส่งตอนมามันมาตีนเปล่ามันใช้เวลาเดิน 2-3 เดือนมาอยู่ฝั่งไทยพอตอนขากลับแม่งนั่งรถบรรทุกบ้านเรากลับแล้วเรายังขนข้าวสารขนปลากระป๋องขนมาม่าขนเวชภัณฑ์ยารักษาโรคขนน้ำไปให้กับมันแล้วทหารกองร้อย838ของเราเนี่ยที่ไปฝึกกับคนเขมรเนี่ยไปรบกับเวียดนามทหารเราก็เสียชีวิตอยู่ในพนมเปญเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะไปทวงคืนประเทศให้มันแล้วดูมันเลยฮะพอมันอยู่แล้วมันฟื้นตัวได้ประมาณ 2-3 ปีแม่งกลับมาฆ่าคนไทยอีกที่นครพนมมุกดาหารนู่นน่ะและหมู่บ้านนึงที่แม่งหนีไม่พ้นเลยคือหมู่บ้านกกอกลูกเด็กเล็กแดงแม่งเอามีดเสียบเลยแม่งยิงทิ้งผู้หญิงจับข่มขืนข่มขืนเสร็จแม่งฆ่าลูกเด็กเล็กแดงแม่งเอามีดปลายปืนเสียบแม่งเอาแกว่งเล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วแม่งเผาบ้านเรือนประชาชนคนไทยตอนนั้นน่ะจนทหารพรานแม่งต้องลงมาไล่เขมรแม่งตายไปเป็นร้อยอ่ะตอนที่ทหารพรานลงมาไล่ฆ่าเนี่ยตายเป็นร้อยแต่ละศพนี่ถูกตัดหัวหมดเพราะตอนนั้นแม่งมีค่าหัวแม่งกลับมาฆ่าคนไทยทั้งที่เราเนี่ยไปช่วยมันชิงบ้านชิงเมืองกลับมานี่คือเขมรแล้ววันนี้กูอยากจะถามนายกเหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยยังจะบอกว่าลุงฮุนเซนเป็นคนดีอยู่หรือไม่ลุงฮุนเซนยังรักสันติภาพอยู่หรือเปล่าสมน้ำหน้าทุจริตกันดีนะแล้วเป็นไงอ่ะ